27 เดือนนี้เนาะ
ครับ27อีกเมื่อกี้มือนี่ละสิฮอดนี่ละ
ครับครับผมเอาจำเจ้าของได้ว่าเมื่อกี้เราเมื่อตัวไหน
ครับตามนี่ 80นะพี่น้องเอ้ย
มาเอา สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับแอดได้เดินทางมาที่วัดเทพรังสีนะครับผมวัดอาจารย์317นะครับขึ้นป้ายนะครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างซุ้มประตูวัด เทพรังสี ตำบลหนองเยืองอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ หมายเลขบัญชีนะครับผมท่านไหนที่ได้เดินทางมาไม่ได้ร่วมทำบุญนะครับ เดินทาง ไม่สามารถเดินทางมาได้ก็สามารถโอนนะครับมาร่วมทำบุญ ตามหมายเลขนะครับธนาคาร เพื่อการเกษตรหรือว่าธกส.นะครับสาขาบ้านใหม่ชัยพจน์ นะครับหมายเลขบัญชีกลางวัดเทพรังสี 020 0 02 02 09 68 46 23นะครับหมายเลขบัญชี นะครับเป็นบัญชีธกส.นะครับบัญชีกลางบัญชีวัดนะครับผมก็สามารถ ครับโอนมาร่วมทำบุญนะครับสร้างซุ้มประตูนะครับอาจารย์317กันนะครับ วันนี้อาจารย์อยู่ไหมเนาะนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ไปถามช่างอยู่นะครับว่าอาจารย์อยู่ไหม ตอนนี้ก็ขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่มุงหลังคา นะครับแล้วก็ทำพญานาคนะครับนี่ครับผมซุ้มประตูของพระอาจารย์317นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่ได้นะครับโอน นะครับปัจจัยมาร่วมทำบุญนะครับสร้างซุ้มประตูกับพระอาจารย์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญกันนะครับ ปืนพะโวเพเวสร้างนอนเว้นนี่ สร้างนอนเว้น เวียนจังได้สร้างเอ้ยนอนฝันดีวันนั้นนอนเว้นอ่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
แล้ว <laughs>
เอา ได้จังได ได้จังได
วันได้แล้ว680แล้วอ่ะ
680
พักเที่ยง
ผักเทียงผักเทียง
ครับ
โอ้680พี่น้อง ผีปูตาบอกเราบุนี่
ตื่นขึ้นมาน่ะ
พะโวเพเวจับเกือบตั้งกล้องมาทันวะ เกือบตั้งกล้องมาทันเนี่ย เกือบตั้งกล้องมาทัน
เพิ่นว่า
ลุกจังไหนน่ะเฮ็ดเป็นตาถั่วๆอยู่นี่ตา
เพิ่นมาบอกก้อนหมู่เลยตัวนี้
นอนเวียนแต่เบิ่งเดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อนเวลานี่
ตาตุกตาโปเนาะนี่
บ่ายโมงบ่ายโมงกว่าแล้วนี่
เออ
ห้อย
พันยังเว้นตัวนี้
เออฝันยังเว้น
บ่ายโมง
พักผ่อน
อันนี้บ่ายโมงกว่าเด้อนี่สร้างมาทันโรงงานอยู่นี่นอนเวียน นอนเกินเวลาแล้วดินี่
อันนี้ว่าแม่นเราฝันอยู่นี่ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อันตื่นแล้วโอ้อันนั้นก็ตื่นแล้วว่าสินี่
โอ้นี่หยังก่อนเอาวางก่อน
680
680
680
ครับ
ฝันวางเลยครับ ฝันวางเลยครับ
อันว่าผู้ตาบอกแล้ว680แล้ว
โอ้
บอกสร้างดิอยากให้สร้างได้เงินดิ
สร้างได้เงินเด้
ซุ้มประตูเออ
เฮ็ดตุ้มประตู
เออ
เฮ็ดสมุดตัวซอยพระอาจารย์เพิ่นน่ะ
เออให้ซุ้มประตูซอยพระอาจารย์
สิก้อนหมู่แต่เนาะบาดนี้
อาจารย์เพิ่นอยู่บ่เนี่ยครับ
อาจารย์ไปอบรมอยู่ เนี่ย
อาจารย์เอาไปอบ
เจ้าคณะอำเภอน่ะ
เราไป
อ๋ออาจารย์เอาไปอบรมบ่
ไปประชุมไปอบรม
เจ้าคณะอำเภอให้ไปอบรม
ฮะ
เพิ่นว่าเบิ่งเพิ่นบวงสรวงครับ
วันที่27บ่
27
มีเจ็ดมีนางล้ำมีนั่นล่ะ
เพิ่นจะบวงสรวง
บวงสรวงพ่อปู่นี่
หลวงพ่อปู่
หัวหมูเก้าหัวเหล่าเก้ากวดไก่เก้าตัวผลไม้เก้าอย่างว่าซั่น
คนถือหลายเนาะงวดบ่หันคนถือหลาย
ครับ
ตึกน้ำเพิ่นหลายบ่บ่หันน่ะ
เพิ่นผมว่ามักเล่นเลขปานใดดอก
นะ
ผู้เพิ่นพูดแล้วผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ถือคนละหลายบาทอยู่400-500อยู่
เอาบ่มักเพิ่นคือมาเข้าฝันก่อนหมู่เด้
เอาเพิ่นเขาเอาเพิ่นมักจังซี่มักให้ผู้บ่มักนี่แหละ
เด้อีหยังก็เอาเพียหนึงเบิ่ง
680
680เอา
680
เอาบ่แน่แล้วเนาะ
แน่แล้ว
งวดสิมานี่อาจารย์เพิ่นมีปริศนาให้ไปเนาะ
มื้อแลงนี่ติใส่หาน้อยอยู่
อุ้ยหาน้อยหรือลาวมาแลงนี่แหม
เออ
มื้อนี้วันพุธ
ที่27ก็ยังออก27เนาะ
มื้อนี้วันพุธมื้อนี้วันพุธ
วันพุธบ่
มื้อนี้วันพุธหวยลาวตินี่
มื้อนี้ลาวตัวนี่
โอ้ยลาวก็มีติ
มี
นี่ตำลาวเหรอมื้อนี้
โอ้เอาไปตำลาวก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ยจะลงคลิปให้เพิ่นทันมื้อนี้เฮา
2 ทุ่ม
680 680
80
เออตอกหอยลาวเด้อติ
ตอกหวยลาวแล้วว่า
เออ
จากแล้วให้เรา
68
ลูกขึ้นโพเพเวขึ้นมา680เด้อเพิ่นนะเอา
ตำลาวแล้วฮะ
หมายเลขนั่นมันตัวใดว่าถ้ามีไทยมันน่ะ
อันไหน
หมายเลขบัญชีนะที่
โอ้
เออ 623ติคือ
623
บัญชีวัดน่ะ
บัญชีไหมเปิดบัญชีไหม
ที่ว่าเพิ่นผู้ใดอยากร่วมเฮ็ด
ที่ว่าร่วมทำบุญ
ซุ้มประตูนี่เนาะ
ครับ
ร่วมสร้าง
มักออกตัว
มักออกเตะ
เออ
เอาไปเบิ่ง
เปิดบัญชีไหมอะเนาะ
เปิดบัญชีไม่พอปูลังเทียสุกใส่ไว้หลดดิ
เลขไทยหมายเลขบัญชีนั่น623
623
623ติ
623 ไปเบิ่งมาแล้วครับ
แม่น
623อันนี้ฝัน680
เนี่ย เอาพี่น้องเด้อนะครับ ได้โชคในงวดที่ผ่านมาก็สามารถนะครับโอนมาร่วมทำบุญนะครับกับพระอาจารย์ได้ นะครับถ้ามาบ่ได้ก็โอนมาร่วมทำบุญกันได้นะครับเนาะถ้ามาได้ก็คือมา วันที่27นะครับวันที่27จะมาบวงสรวงแก้บน
มีนางรำพร้อมด้วย
แล้วก็ขอโชค ต่องวดอีกนะครับแม่นบ่
นางรำพร้อมเก้าคนเดี๋ยวมีแต่เก้าอย่างหมด
มีนางรำ
มีแต่เก่าแล้วท่านน่ะ
หัวหมู
นางรำอีกเก้า
หัวหมูเก้า
หัวหมูเก้าไก่เก้า
ไก่เก้า
เหล้าเก้าผลไม้เก้าอย่างวะ
เก้า เอา
รักเก้าหมดวะ
หลักเก้า
เพิ่นได้โชคหลายเพิ่นจะมาบวงสรวงเนาะ
เออ
ใส่ เลขบัญชีเพิ่นอยู่หม้องใดเอาไปเบิ่งก่อน
นั่นครับอยู่กระดัน
ให้เป็นจังบุญเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับครับ
680 680กับ หมายเลขไทย บัญชีของพระอาจารย์นะครับ
ไปไหนไปต่ำห้องวิทย์
623
ไปวิทย์วิทย์
หมายเลขบัญชีนะครับ623เลขไทยหมายเลขบัญชี 623นี่เลขฝันสั่ง
เอา
นะครับละเมอฝันยามเว้นนะครับพ่อโวเพเวเกือบตั้งกล้องบ่ทัน680ครับพี่น้อง เอาบ่แน่เด้เนาะ
แม่น
บ่ของทุกอย่างของไม่หักเนาะ บ่แน่ครับเอาลองเอาไป
ปูแล้วสุกใส่
หาพอปูแล้วสุกใส่แหน่นบ่
ไว้บับหล่นแล้ว <laughs>
หาปูแล้วสุกใส่เนาะ
ครับบับหล่นแล้ว
680 680นะครับพี่น้อง
ไปขึ้นไปมาบาง รถอีก5 โมงนี่ก็ได้ขึ้นไปนึงอยู่ปากทางพุ่น
ขึ้นไป ขึ้นไปนะ
เราโรงเรียน ไปนี่แหละเดี๋ยวกัน
ไป
ครับ ไป
บอกข่าวพี่น้องแน่วันที่27เพิ่น
วันที่27มาเอ็ดบุญน้ำกันเด้อบ้านยางทะเล วัดเทพรังสีเฮานี่ มาบวงสรวงพ่อปู่น้ำกันมาฟ้อนน้ำกัน มีแนวอยู่แนวกินพร้อมละมาม่วนน้ำกัน
ครับมื้อวันที่
ถ้าได้ตัวดีอีก
27สิมีอย่างแน่ครับมีการบวงสรวง
บวงสรวง
แก้บน
บวงสรวงพ่อปู่นี่ละ
แล้วก็ทำพิธีขอโชค
ขอโชคขอลาภพ่อปู่
ในวันที่27มาครับ
ครับ นี่นางรำมาฟ้อนพร้อมถวายพ่อปู่พร้อม
เอาบอกเพื่อนนะครับอยู่วัดใดบ้านใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใดครับ
วัดเทพรังสีตำบลหนองเยียง อำเภอบ้านไม้ยายพดจังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่ละ
ครับ วันที่27นะครับเนาะ
27 กรกฎาคม
ครับสามารถเฮ็ดต้นผ้าป่า
เออ
มาร่วมทำบุญ
ผ้าป่ามีผ้าป่าอหย่างน้ำ
ครับเฮ็ด
ผู้เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นนี่นั่นมา
เฮ็ดผ้าป่าซอยกับพระอาจารย์นะครับเนาะเฮ็ดซุ้มประตู
มีหม่องจอดรถบ่บุ
จะมีหม่องจอดรถบ่วัน27 นาที
วันที่27อ่ะ
ครับเวลาก็เริ่มตั้งแต่เช้าแล้วบ่ครับ
ประมาณนี่ละ 2-3 โมงนี่ละ
2-3 โมงเป็นต้นไป
ครับ
วันที่27
มาแต่เช้าก็ดี
27เดือนนี้เนาะ
ครับ27อีกบ่กี่มื้อนี่ละสิฮอดได้ละ
ครับครับผมเอาจำเจ้าของได้ว่าเมื่อกี้เราเมื่อตัวไหน
ครับสร้างเฮ็ด 680นะพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้อง680ครับ680นะครับหาเป็นจังบุญนะครับ ปูสุกใส่ นะครับถือออกมานี่พี่น้องกันที่บ้านเลยนะครับกับสร้างเพิ่นบอกมาแล้วครับ680อันนี้เป็นของสร้างเด้อครับเป็นของสร้าง นะครับเพิ่นบอกมาครับ680พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ วันที่ 27 นะครับ ผมเรียนเชิญได้นะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ กับพระอาจารย์ 317 นะครับ สร้างซุ้มประตูนะครับ ที่วัดเทพรังสี นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ผมมาร่วมทำบุญพระป่ากับพระอาจารย์ได้นะครับ วันที่ 27 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ อยู่ที่วัดเทพรังสี นะครับบ้านยางทะเล นะครับ ตำบลหนองเยือง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ผมก่อนจากกันไปนะครับ ผม 680 นะครับ ช่างนะครับที่บอกเมื่อกี้นะครับ ผมขอให้ท่านโชคดีนะครับ1ไลค์1แชร์ในการกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ